บอกเลยว่าไม่เกินแสนก็เหมือนเดิมครับผมขายตามสภาพนะฮะวัยรุ่นสีด้านแล้วรอบคันเป็นไงโอ้โหสีขีดก็มีรอยขีดเป็นรอยสายฟ้านะครับเป็นลายของรถนะครับผมอย่างเท่ สวัสดีครับผมเจอกับเจ๋งอีกแล้วฮะใครไม่เจ๋งผมเจ๋งอีกแล้ววันนี้ผมไปพามาชมเชฟโรเล็กราคาเบาๆไม่เกินแสนบอกเลยว่าไม่เกินแสนอ่ะมาดูกันเชฟโรเล็กโคโลราโดนะครับผมปี52พี่ ดูภายในเป็นไง กับราคาสบายๆนะครับผมอยู่ที่ 99,000 บาท ก็เหมือนเดิมครับผมขายตามสภาพนะฮะวัยรุ่นตรงไหนที่เป็นตำหนิเราจะพาไปดูสีด้านแล้วที่ต้องไปทำใหม่นะทำใหม่หน่อยเป็นไงกระจังหน้าไม่มีแตกแต่ต้องทำสีใหม่นะครับไฟตาด้านนี้แถมให้เดี๋ยวผมขัดให้เดี๋ยวผมขัดให้ด้านนี้ใสกิ้งผมบอกเลยไฟตาเดี๋ยวผมจัดการให้รอบคันเป็นไงโอ้โหสีขีดก็มีรอยขีดเป็นรอยสายฟ้านะครับ เป็นลายของรถนะครับผม อย่างเท่โอ้โห ภายในโดยรวมนะครับสวยนะ ข้างหลังมีรอยขีดลากยาวมาจนถึงท้าย สุดจริงไฟตรงไฟท้ายไม่แตกนะครับผมโลโก้มีรอยร้าวนิดนึงแต่ไม่ใช่ปัญหา โอเคมีสติ๊กเกอร์นู่นนี่นั่นกรุณาเข้าทางนี้เดี๋ยว เข้าไปทำอะไรวะตรงนั้น เดี๋ยวจะลองเปิดสตาร์ทให้ดูเดี๋ยวจะหาว่าขับไม่ได้ไง เหมือนเดิม 99,000 บาท ปั๊บสตาร์ท ทีเดียวติดครับผมแอร์เย็นฉ่ำ นี่ก็จะเป็นใบที่ช่างเขาบอกไว้นะครับผมเครื่องพอใช้ช่วงล่างพอใช้แอร์เย็นวิทยุดังปกตินะฮะ สำหรับคนที่รับสภาพได้จริงๆนะ 99,000 โอ้โหกันแดดกันร้อนกันฝนผมว่าโอเคเลยนะไมล์ก็ประมาณ 200,000 เอง 260,000 นะครับ รถปี 52 เนี่ยขับนิ่มมากสบายเลยเหลือจะทำสี ถ้าลูกค้าสะดวกทำได้เลยสี อย่างอื่นแทบไม่ต้องทำเพิ่มนะครับช่วงล่างก็โอเคเห็นไหมตกหลุมนิ่ม ผมบอกแล้วครับเจ๋งจัดหารถคุณภาพมาให้ลูกค้าอยู่แล้วไม่คุณภาพเจ๋งไม่จัดมาให้ ราคาถูกไม่พอจะต้องคุณภาพอีกนะครับ เป็นไงจังหวะการเลี้ยวช่วงลงช่วงล่างโช้คเบรกได้ดีหมดนะฮะแทบไม่ต้องทำเพิ่มเลย ปุ๊บโอ้โหสุดยอดจริงๆเป็นไงเหมือนเดิมครับสำหรับใครที่ชอบจริงๆหรือสนใจจริงๆจองเข้ามาก่อนได้เลยนะฮะจองก่อนมีสิทธิ์ก่อนครับผมมังกรเรามีแต่รถที่มีคุณภาพนะฮะไม่มีคุณภาพเราไม่จัดการมาขายให้แต่พวกนี้เป็นรถตัดสดนะครับผมรถตกเกรดก็คือเกรดที่เราไม่ได้ขายแล้วเราจะตัดสดออกมาให้นะฮะ คันนี้ก็คือ ให้เป็นราคานี้เลย 99,000 ลูกค้าเอาไปทำต่อเองสำหรับคนที่รับสภาพได้จริงๆนะครับผมโอเคครับสำหรับวันนี้เจ๋งต้องไปก่อนนะฮะขอบคุณมากครับผมที่ติดตามสวัสดีครับมังกร7 บาทครับผม